จัดตั้งขึ้นมาเพื่อการตอบโต้แล้วก็มีความเด็ดขาดนี่ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ค่อนข้างที่จะดุดันนะครับซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการใหญ่ที่สุดนะในครั้งประวัติศาสตร์ของนาโต้ แล้วเขาก็มีการกล่าวเสริมว่าณขณะนี้ครับก็มี8ประเทศแล้วครับที่มีความเต็มใจประกาศว่า จะขอเข้าร่วมปฏิบัติการที่เรียกว่า Eastern Sentry แล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆนะที่กำลังประกาศเพื่อที่จะเตรียมพร้อมเข้าร่วมเช่นเดียวกัน
Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโซนยุโรปฮะนำมาพูดคุยกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับนอกเหนือจากประเด็นที่มันเกิดขึ้นนะในประเทศไทยก็คือไทยกับกัมพูชาเนี่ยยังไม่พอ ก็อยากจะให้ท่านผู้ชมทั้งหลายฮะตอนนี้ต้องติดตามเลยนะ ข่าวที่มันเกิดขึ้นในโซนยุโรปฮะโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่รัสเซียนั้นได้ทำการส่งโดรนนะฮะ บุกไปยังพื้นที่น่านฟ้าของโปแลนด์หรือแม้แต่โรมาเนียฮะ มันเป็นการกระทำแบบจงใจนะครับไม่ได้เป็นการกระทำที่ผิดพลาดหรือไม่มีเจตนา การกระทำของรัสเซียเนี่ยเหมือนประหนึ่งว่าต้องการจะไปท้าทายเลยฮะชาตินาโต้ตรงนี้ก็พูดกันตามตรงนะไม่ต้องอ้อมค้อมกัน แล้วก็ล่าสุดครับท่าทีของนาโต้ ก็อย่างที่ เราก็วิเคราะห์กันว่านาโต้เนี่ยคงไม่อยู่นิ่งเฉยฮะ ขนาดยูเครนนะฮะโดน กระหน่ำเนี่ยนาโต้ยังขยับเลย เราเรียกว่าพื้นที่ในยูเครนเนี่ยมันก็เป็นศึกศักดิ์ศรีของนาโต้แต่ว่าในขณะที่เวลานี้ครับชาตินาโต้เนี่ยกลับได้มีการโดนลูบคมเอง เพราะฉะนั้นปฏิกิริยาที่มาจากนาโต้เนี่ยมันก็คงต้องสูงกว่าในส่วนของยูเครนแน่นอนฮะท่านผู้ชม แล้วก็เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับประธานาธิบดีของโปแลนด์ก็คือคาร์ลอส นาวร็อกกี้ ได้มีการลงนามครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็คือการอนุญาตให้กองกำลังของนาโต้นั้นสามารถเข้าไปในดินแดนของโปแลนด์ได้ เพื่อเป็นการตอบสนองต่อการลุกลานน่านฟ้า ที่มาจากโดรนรัสเซีย ประธานาธิบดีคาโรนาวร็อกกี้ของโปแลนด์นั้นได้มีการเข้ามาลงนามครับ ให้กองกำลังฐานต่างชาติเนี่ยจากรัฐภาคีขององค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่าเนโต้นะครับประจำการในพื้นที่ของโปแลนด์ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการที่เรียกว่า Eastern Sentry ก็เป็นมติของประธานาธิบดีสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติครับ BSN ก็ได้มีการระบุเรื่องราวดังกล่าวไว้บนแพลตฟอร์มของสหรัฐนะครับก็คือ X ที่ปฏิบัติการที่เรียกว่า Eastern Sentry นั้นก็ได้รับการประกาศในกรุงบรัสเซลส์ครับโดยนายมาร์ค รุตเต เลขาธิการของนาโต้นะครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาภายหลังจากกรณีที่รัสเซียนั้นได้ทำการใช้โดรนนะครับบุกมายังน่านฟ้าของโปแลนด์ทีนี้ในพื้นที่ของกรุงวอร์ซอนะครับก็ได้มีการพูดถึงมาตราที่ 4 ของนาโต้ครับ รุตเตเนี่ยได้มีการกล่าวว่าแผนการดังกล่าวก็มีจุดมุ่งหมายครับเพื่อต้องการมาเสริมสร้างปีกตะวันออกของนาโต้เพื่อมาตอบโต้การกระทำของรัสเซีย ในส่วนของฝ่ายทหารนาโต้นะครับก็คือผู้บัญชาการ สูงสุดนะฝ่ายสัมพันธมิตรแห่งยุโรปนะฮะของนาโต้เนี่ยก็กล่าวว่าปฏิบัติการดังกล่าวนี่นะครับจะทำให้ฝ่ายทหารนาโต้นั้นจะมีการเข้ามาบูรณาการระบบป้องกันภัยอากาศและทางบกเพื่อตอบรับภัยคุกคามต่างๆที่มาจากรัสเซียเพราะว่าในช่วงเช้าตรู่ของวันพุธที่ 10 กันยายนที่ผ่านมานั้นก็มีการปรากฏว่ามันมีโดรนของรัสเซียจำนวนมาก ล่วงละเมิดน่านฟ้าของโปแลนด์เข้าไป ระบบป้องกันภัยอากาศของนาโต้ได้มีการถูกเปิดใช้งานแล้วก็ประสบความสำเร็จในการปกป้องดินแดนของนาโต้ก็เป็นคำกล่าวที่มาจากนายรุสเต แม้ว่านี่คือการละเมิดน่านฟ้าของนาโต้ครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมา รัสเซียเนี่ยได้มีการเข้ามายั่วยุนะครับ ในแนวน่านฟ้าปีกทางทิศตะวันออกแต่ว่าในขณะเดียวกันนะครับฝ่ายนาโต้เนี่ยก็กำลังที่จะเพิ่มกำลังมากขึ้นเพราะว่าณขณะนี้ฮะ เรานั้นได้เห็นอัตราการลุกล้ำอาณาเขตของชาตินาโต้เนี่ยมากขึ้นแล้วครับ หลังจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในโปแลนด์ก็คือณเวลานี้ก็เกิดขึ้นที่โรมาเนียเอสโตเนียลัตเวียลิทัวเนียครับแม้ว่าจะมีความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่ แต่มันก็เป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าเราก็ไม่สามารถยอมรับได้ครับ ซึ่งณขณะนี้ครับกองกำลังนาโต้ได้มีการจัดตั้งหน่วยที่เรียกว่าหน่วยยามฝั่งตะวันออกเพื่อมาเสริมกำลังให้เกิดความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นนะโดยเฉพาะในแนวทางทิศตะวันออก มันก็จะเกิดเรื่องของกิจกรรมทางทหารเริ่มต้นขึ้นนะครับอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ก็จะเกี่ยวข้องกับการนำมาซึ่งยุทโธปกรณ์ที่มีความหลากหลายจากฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับก็ได้แก่เดนมาร์กฝรั่งเศสอังกฤษเยอรมนีและประเทศอื่นๆนอกเหนือจากศักยภาพทางทหารแบบดั้งเดิมแล้วครับ ฝ่ายนาโต้เองก็มีความพยายามครับที่จะออกแบบมาเพื่อการรับมือความท้าทายที่มาจากโดรนของรัสเซียโดยเฉพาะ Eastern Sentry ครับก็จะเพิ่มความยืดหยุ่นความแข็งแรงให้แก่ท่าทีของฝ่ายเรา และมันก็เป็นการแสดงท่าทีของนาโต้ว่าเราก็พร้อมอยู่เสมอในการป้องกันซึ่งเขาเองก็มีความมั่นใจในความแข็งแกร่งและความสามารถของพันธมิตรนะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ย ก็มาจาก ผู้นำนะครับที่อัญชาญฉลาดแล้วก็ผู้บริหารสูงสุดฮะก็เป็นคำกล่าวของนายรุเตครับ แล้วก็ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของโปแลนด์นั้นก็ได้มีการเปิดเผยรายละเอียดฮะสำหรับการปฏิบัติการของนาโต้ ในโปแลนด์ในช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมานาโต้เนี่ยก็กำลังดำเนินการตอบโต้อย่างหนักแล้วก็มีความชัดเจนฮะ จัดตั้งขึ้นมาเพื่อการตอบโต้แล้วก็มีความเด็ดขาดนี่ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่ค่อนข้างที่จะดุดันนะครับซึ่งอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติการใหญ่ที่สุดฮะในครั้งประวัติศาสตร์ของนาโต้ แล้วเขาก็มีการกล่าวเสริมว่าณขณะนี้ครับก็มี8ประเทศแล้วครับที่มีความเต็มใจประกาศว่า จะขอเข้าร่วมปฏิบัติการที่เรียกว่า Eastern Sentry แล้วก็ยังมีประเทศอื่นๆนะที่กำลัง ประกาศเพื่อที่จะเตรียมพร้อมเข้าร่วมเช่นเดียวกัน นอกเหนือจากนี้ครับก็จะมีการลากนำมาซึ่งยุทโธปกรณ์อย่างหลากหลายนะครับเช่นพวกระบบป้องกันภัยอากาศหลายๆชั้นนะครับก็จะมีการนำมาติดตั้ง ไม่ใช่เฉพาะแค่การต่อต้านโดรนเท่านั้นฮะแต่ยังรวมถึงว่า ระบบป้องกันภัยอากาศเนี่ยก็ยังสามารถใช้กับการสกัดกั้นขีปนาวุธหรือแม้แต่เครื่องบินรบครับตอบสนองภัยคุกคามทุกรูปแบบฮะที่มันอาจจะเกิดขึ้นปฏิบัติการดังกล่าวเนี่ยนะฮะอาจจะเกี่ยวข้องกับการใช้เครื่องบินขับไล่เฮลิคอปเตอร์หรือแม้แต่ยุทโธปกรณ์ภาคพื้นดิน ระบบป้องกันขีปนาวุธภาคพื้นดินหรือแม้แต่ระบบการต่อต้านโดรนฮะ รัสเซียเนี่ยได้ดำเนินการนะฮะปล่อยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงฮะในส่วนหนึ่งของการ ซ้อมรบร่วมกันฮะแบบทวิภาคีกับมหามิตรอย่างเบลารุสโดยใช้หลักการซ้อมรบว่าซาปัด2025ครับก็จัดขึ้นมาตั้งแต่วันที่12กันยายนที่ผ่านมา ท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นกระแสข่าวครับที่มันกำลังจะบ่งบอกว่า นาโต้ณขณะนี้ก็เริ่มที่จะคลุกรุ่นกันขึ้นมาบ้างแล้วครับ